ใช่ครับจริงๆมีหลายพันธุ์เลยครับมีไทเกอร์มีด้วยแต่ผมแนะนำแค่2,000นี้ถ้าจะเริ่มต้นซึ่งราคามันถูกแล้วก็การขยายพันธุ์มันเหมาะกับคนที่มีตังค์น้อยจริงๆแล้วก็แบบ ว่างๆเงี้ยปล่อยเลย
ทีนี้พี่จะเริ่มยังไงมั่งนะครับ
ก็หนึ่งไร่หนึ่งไร่ทำได้ครับก็แต่ประเด็นคือต้องถามว่าพี่อ่ะ จะเริ่มจาก คือพี่อยากเข้าไปขุกเนี่ยพี่ชอบอะไรของมันอย่างของผมอ่ะ ยกตัวอย่างของผมคือชอบ แบบอยากกินอะไรผมก็เลือกอย่างนั้นนะครับแล้วผมก็จะเริ่มขยายจากแต่ละอย่างอยากกินกุ้งขยายจากว่ากุ้งมันกินอะไร แล้วก็เลยต้องปลูกอย่างนั้นด้วยปลูกฝาหร่ายหางกระรอกเงี้ยให้กุ้งอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับของพี่ต้องดูว่าพี่อ่ะ ชอบอะไรชอบกินหรือว่าชอบดูหรือชอบแบบแต่ถ้าเกิดพี่ชอบเรื่องฟอกอากาศจริงๆนะ ก็ต้องไปดูต้นไม้ที่พี่ชอบจริงๆก่อนอาจจะเริ่มง่ายแต่ถ้าเริ่มจริงๆอ่ะต้องดูว่างบเท่าไหร่ด้วยงบน้อยอ่ะเริ่มจากไส้เดือนดีที่สุดครับ แล้ว โอ้ยสายเสียงหายแล้วพี่ เออเสียงพี่หายอ่ะ ตายแล้วพี่เสียงหาย
มายัง
อ๋อมาแล้วครับมาแล้วครับ
โอเคเมื่อกี้ลองเล่นเอฟเฟกต์นะฮะสวัสดีคุณต้นด้วยนะครับ โอ้คุณต้นนี่ก็ ทำงานประจำอยู่นะครับแต่วันนี้เกี่ยวกับเรื่องของการเกษตรนะครับคุณต้นถ้าเรามีที่ดินนะครับเราก็อาจจะไปซื้อ เมล็ดใช่ไหมหรือว่าเมื่อกี้นะครับกำลังเข้าเรื่อง ของ ไก่เลยถ้าเกิดว่างบประมาณในการเริ่มต้นของการทำอสังหาเพื่อการเกษตรเนี่ย ต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่ไก่
ครับนั่นแหละครับผมว่าถ้างบน้อยนะเอาเป็นว่า9,000เลยดีกว่าเดือนละ9,000คิดว่าไหวป่ะถ้าผมพูดถึงประมาณนี้
เดี๋ยวนะผมขอจดก่อน
เพราะผมเริ่มจาก
เริ่มต้นเนี่ยคือ
ผมเริ่มจากตรงนั้นครับ
เดือนละ 9,000 ใช่ป่ะ
แต่จริงๆยังไม่ถึงนะครับตอนที่ผมลงอะเพราะผมก็ได้เดือนละแค่นั้นแล้วเลยใช้ลงจริงไม่ถึง
9,000 นี่เราแยกเป็นทำอะไรมั่งโอ้โหนี่ผมสนใจจริงๆนะไกลนะสำหรับใครที่ดูอยู่ใช่
เก้าพันนี้ของผมนี่แยกเป็นไส้เดือนก่อนเลยครับ เอาไส้เดือนแล้วก็เอาขี้วัวก่อนใช่ครับแล้วก็ปัวตัวปูนที่จะเอาไว้เลี้ยงมันนะครับ
ไส้เดือนเลยเหรอ ครับ
ตัวกรอบเนี่ย
อันนี้คือจริงจังเลยใช่ไหมเขาบอกไส้เดือนเนี่ย ขี้ไส้เดือนไม่ใช่ขี้ไส้เดือนขี้ไส้เดือนไข่ไส้เดือน ขายได้ ราคาดีด้วย
ขายได้ ดีมากครับต้องรู้ของในตลาดก่อนจะรู้เลยพี่แล้วก็ขี้ไส้เดือนผมลอง test แล้วกับ peat moss เนี่ยเอาไปปลูกผักเนี่ยขี้ไส้เดือนนี่ work กว่า
Big Moss คืออะไรนะ
peat moss คือเหมือนกับเป็น ซากทับถมกันเยอะๆอะครับที่เขาเอาไว้แบบ ปลูกพวกเมล็ดอะไรพวกเนี้ยครับ
มันมาจากไหนพีชมอสไปไม่เป็นเลย
พีมอส มันเหมือนเป็นที่เขาบอกกันมานะเหมือนเป็นดินในภูเขาอะครับ ที่แบบมันทับถมมันเยอะๆจนฟูมันแบบ ใช่ผมก็ยังไม่แน่ใจ ว่ามันมาจากอะไรแต่รู้ว่าแพงมากครับกระสอบละ360
ไม่เป็นไร
บาท
เดี๋ยวนะขอจดพีชมอส <laughs> เดี๋ยวก่อนนะครับท่านผู้ชมวันนี้ก็ สวัสดีคุณต้นด้วยนะครับคุณต้นบอกสวัสดีครับโค้ชและคุณไกรครับสวัสดีคุณต้นด้วยนะครับ
สวัสดีครับคุณต้น
ก็เป็นกำลังใจให้คุณต้นตลอดนะครับก็ สำหรับคนที่ทำอสังหาแล้วกันนะครับหรือบางทีมีที่ดินน่ะเรายังอาจจะแบบไม่ได้มีงบประมาณเยอะนะครับเริ่มต้นก็คือ ไกรก็บอกแนะนำไส้เดือนนะครับเดือนหนึ่งก็ใช้ต้นทุนประมาณ 9,000 ไส้เดือนทำอะไรมั่งไก่
ใช่เดือนจริงๆแค่
เราไปซื้อไส้เดือนเหรอหรือเราไปทำอะไรยังไงเริ่มต้น1
คือ
2 3 4พี่หน่อยคนดูก็จะได้ทำได้นะฮะ
อ๋อ ของ เริ่มต้นเลยนะครับของผมเนี่ยต้องจัดที่ก่อนคือจะมีที่สำหรับ แช่ขี้วัวครับ เพื่อที่จะทำบ้านของไส้เดือนครับ
จัดที่ เดี๋ยวนะจัดที่แช่ขี้วัว
ครับก็แค่ถังถังหนึ่งนะครับ
นะครับ เพื่อทำบ้านไส้เดือนโอ้โหนี่ จริงๆนึกเห็นภาพเลยนะเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยสิ่งที่ไส้เดือนเนี่ย ไส้เดือนนี่คือเป็นสิ่งที่ผมกลัวที่สุด
เอ้าเหรอ
เพราะว่าเคยกินน้อยหน่าใช่ป่ะเราลองจินตนาการน้อยหน่านะครับ กินน้อยหน่าแล้วกัดเข้าไปใช่ป่ะโอ้โหน้อยหน่าอร่อยไหมโหรสชาติดีใช่ไหมโอ้อร่อยมากเลยแต่ว่ามันมีครั้งหนึ่งที่ผมแบบ
อะไร
หยิบไส้อะไรนะหยิบไส้เดือนทุยหยิบน้อยหน่ามาแล้วกัดเข้าไป แล้วพอปอกน้อยหน่าใช่ป่ะมันก็จะเป็นลูกขาวๆใช่ไหมครับ
ครับ
หอมๆหน่อยแต่มันจะมีอยู่จุดหนึ่งอ่ะที่มันเป็นดวงแบบเหมือนดวงดำๆนิดหนึ่ง
แล้ว
แล้วผมก็กัดไปคำหนึ่งตรงที่แบบขาวๆครับโหอร่อยมากแบบฉ่ำมาก แต่พอหันไปมองโอ้ยตรงนี้มันเป็นทำไมมันช้ำจังเลยนะแต่พอมองไปมองมาเอ๊ะทำไม
อืม
น้อยหน่ามันขยับได้วะ นะครับเราก็ตกใจเฮ้ยนี่มันไม่ใช่น้อยหน่านี่หว่ามันคือแบบตัวแบบเนี้ย
อืม
เคยเห็นในสุสานคนเป็นไหมฮะ Fear Factor อะไรผมแบบ
เหลือครึ่งตัวไหมครับ
โอ้โหหลอนเลย <laughs> หลังจากนั้นเป็นต้นมากลัวหนอน กลัวหนอนนะครับ
อืม
ยิ่งเจอไส้เดือนนี่ เวลามันขยึกขยุยนะครับ นะครับ โอเคแล้วเราก็ไปทำบ้านมันก่อนเขาเรียกว่าทำเพื่อทำบ้านไส้เดือนใช่ไหม
โอ้โห ครับ
อ๋อคุณต้นบอกว่าชอบการเกษตรด้วยนะครับไม่เป็นไรติดตามชมกันนะครับ คุณต้นที่บ้านมีที่ดินหรือว่าใกล้ๆบ้านนะครับ คุณต้นก็ลองเอาความรู้ตรงนี้นะครับไปเลี้ยงไส้เดือนนี้คุณพ่อผมก็เลี้ยงนะ ก็เลี้ยงแป๊บหนึ่งแล้วเขาก็ไม่ได้เลี้ยงต่อนะครับ
อ๋อมันต้องขยายไปทำอย่างอื่นด้วยครับแค่ไส้เดือนอย่างเดียวมันจะไปยาก
เมื่อกี้พอต่อพอเราทำจัดที่ทำบ้านไส้เดือนเสร็จปุ๊บเราไปทำอะไรต่ออันที่สองอันดับที่สอง
พอทำบ้านไส้เดือนเสร็จปุ๊บก็แค่ อย่างของผมนะครับผมจะเอาขี้ไส้เดือนไปใช้เลยใช่ไหมครับผมใช้ตะกร้าไส้เดือน
มัน คือเอาแล้วเราไปซื้อไส้เดือนมาไหม
ซื้อครับคือผมสั่งออนไลน์ส่งไปส่งมาใช่ครับ
เอาซื้อไส้เดือนด้วยใช่ไหม
ต้องซื้อพันธุ์เขามา
ไส้เดือนสั่งออนไลน์ได้ด้วย
ใช่ครับ
ซื้อไส้เดือนออนไลน์นะฮะ
สำคัญที่ต้องรู้จักมันจะมี ผมสำหรับผมมีแค่สองพันธุ์ครับพันธุ์ตัวใหญ่กับพันธุ์ตัวเล็ก
พันไส้เดือนมีพันสองพันด้วย
ใช่ครับจริงๆมีหลายพันธุ์เลยครับมีไทเกอร์มีด้วยแต่ผมแนะนำแค่สองพันนี้ถ้าจะเริ่มต้นซึ่งราคามันถูกแล้วก็การขยายพันธุ์มันเหมาะกับคนที่มีตังค์น้อยจริงๆแล้วก็แบบ ว่างๆเงี้ยปล่อยเลย
เดี๋ยวนะขอจดไปด้วยนะครับ การที่เราไลฟ์กับคนอื่นเนี่ยเหมือนกับเราก็อ่านหนังสือเล่มใหญ่ๆเลยนะหนึ่งนะครับไส้เดือนพันอะไรนะ
ครับ พันมีพันบูกับพัน AF ครับ
ก็คือพันที่เมื่อกี้กายบอกพันอะไรนะครับพัน
พันถ้าเกิดเป็นพันบูนะครับมันจะตัวเล็กครับ
ตัวเล็กก่อน
ราคาแพงมากตกโลละ2,000นะพี่
พันตัวเล็กเหรอ
ใช่ครับ
ก็คือพันบูพันตัวเล็ก
ใช่ครับ
แล้วพันอีกพันหนึ่งอ่ะ
อีกพันหนึ่งคือ AF ครับมันมาแบบแอฟริกาอะไรอย่างเงี้ยครับ มันตัวใหญ่มากครับตัวแบบ ยาวเท่าแบบเกือบมืออะครับ
อ๋อสวัสดีคุณแนนนี่ด้วยนะครับโอ้โหดีใจจังเลยคุณแนนนี่มาเยี่ยมบ้านผมนะฮะ ก็สวัสดีคุณแนนนี่บอกว่าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณแนนนี่นะครับเคยเห็นในชุมชนเลี้ยงไส้เดือนขายเป็นอาชีพดีมากๆเลยจริงๆเราน่าจะไลฟ์ขายไส้เดือน
ครับ
<laughs> สวัสดีครับนี่คือไส้เดือนพันธุ์บลูนะฮะ
<laughs>
แล้วก็อีกไส้เดือนหนึ่งเป็นพันยาวโอ้ยนะครับผมกลัวไส้เดือน
ใช่
เดี๋ยวนะครับขอจดไปด้วยไส้เดือนพันบลูเนี่ยก็คือเป็นพันตัวเล็ก
ใช่ครับ
แล้วก็มีไส้เดือนอีกตัวหนึ่งก็คือไส้เดือนพันอะไรนะ
ที่มันจะเล็ก AF ครับ
ไอ้ที่มันไปออกรายการ AF นะครับ AF1 AF2 ใช่ไหม
อ๋อไม่ใช่ครับอันนั้นไม่ใช่เดือนนะครับ
อันนี้คือพันตัวใหญ่อะ
ใช่ครับ
พันตัวใหญ่นี่พันขนาดไหนครับ
มันก็จะประมาณคืบหนึ่งอะครับ
นี่คืบหนึ่งนี่สยองขวัญผมมากเลยนะผมกลัวไส้เดือน เฮ้ย
โอ้ยผมว่าตัวใหญ่มันไม่น่ากลัวแล้วตัวเล็กนะตัวเล็กมันชอนชัยไปไหนก็ได้
อย่า นะครับเมื่อก่อนนะครับคุณแม่ผมบอกว่า มันจะชัยเข้าตูด <laughs> คุณแม่ลอง
<laughs>
แล้วตอนนั้นจินตนาการเด็กๆลองคิดดูเด็กคนอื่นคุณแนนนี่ลองคิดดูเด็กจะชัยเข้าตูดแล้วเราเด็กๆอยู่อ่ะ
อันนั้นน่ากลัวจริง
มันจะชัยเข้าตูดไปแล้วเราจะเสียชีวิต ขาดไส้เดือน <laughs> ผมคิดอย่างนั้นนะ โอเคทีนี้นะครับไปต่อไส้เดือนมันจะมีพันตัวเล็กพันตัวใหญ่ก็คือพันบลูกับพัน AF ใช่ไหมครับ
ครับ
พันตัวเล็กนี่คือขายได้เท่าไหร่นะโลละเท่าไหร่นะ
พันตัวเล็กเนี่ยครับ มันตกประมาณ2,000เลยครับ2,000พันกว่า2,000ตอนล่าสุดผมซื้อมาหนึ่งขีดเนี่ยแค่ได้หนึ่งขีดเนี่ย300อ่ะก็ตกโลละ3,000นะครับ
หนึ่งขีด
คือตัวเล็กนี่แพงมากครับแต่ตัวใหญ่เนี่ยมันมานานแล้วจะถูกหน่อย
300 โลละ 3,000 ถ้าเราชนความขยงนะฮะมันได้เราก็อาจจะได้เงินก็ได้ใช่ป่ะคุณแนนนี่อย่ามาหานะฮะ <laughs> คุณแนนนี่คุณไม่กลัวคุณไม่รู้หรอกคุณเคยมีอะไรที่กลัวไหมครับคุณแนนนี่เคยมีอะไรที่กลัวไหมเล่าให้ฟังอ่ะสวัสดีคุณบุญรักษาด้วยนะครับ
แต่เย็นๆนะใจเย็นๆ
โอ้จริงๆวันนี้เวลาเราเดินเร็วมากนะฮะเราเลทไปนิดนึงเราอาจจะเลทประมาณ15นาทีได้ไหมไกล
อืมได้ครับ
โอ้ได้ประโยชน์
ถึง
แล้วทีนี้พอได้มาแล้วเราทำยังไงต่อไกล
หมายถึงว่าพอได้ตัวไส้เดือนมาแล้วใช่ไหมครับ
ใช่
โอเคก็พอได้ที่เลี้ยงมันแล้วเราต้องเอาขี้วัวนะครับอันนี้คือง่ายสุดนะครับผมยังไม่ได้ลอง test กับขี้ไก่ขี้วัวนมเลยครับอันนี้คือได้ 100%
ครับ โอ้เดี๋ยวนะ ซื้อขี้วัวนมด้วย
ใช่ครับอันนี้ไม่แพงนะครับคือลงทุนอันเนี้ยผมว่า โคตรโคตรถูกนะแค่กระสอบละ50อะใช้20กระสอบนี่คือแบบ ยาวอ่ะ
ขี้วัวนมหนึ่งกระสอบเท่าไหร่นะ
กระสอบหนึ่งของผมมาแพงสุดคือ50นะครับถ้าจะซื้อถูกสุดตกประมาณ30นะครับ
โอ้โห
ถ้าซื้อเยอะนะ
ก็คือเดี๋ยวนะเขียนก่อน30
ครับ
ถึง 50 บาทใช่ครับคุณแนนนี่
ครับ
ไส้เดือน 2,000 คือพันบลูกับพัน AF นะครับที่ Academy Fantasy
AF เนี่ยโลละ400ครับ
เดี๋ยวนะ
ต่างกันมากครับ AF โลละ 400
พัน พันตัวใหญ่อะ
ใช่ครับ
อันนี้โลละ400เลยเหรอ
ใช่ครับถือว่าถูกกว่า
เฮ้ยทำไมมันถูกจังอะ
ใช่ใช่ AF มันเข้ามาก่อนครับแล้วก็มันไม่เหมือนกันนะครับจริงๆแล้วอ่ะ AF มันผสมพันธุ์กับ AF แต่ อธิบายไงดีครับมันต้องเข้าก่อนเข้าหลังมากกว่า
อืม
AF มัน <laughs> มันแต่บูก็ขยายพันธุ์เร็วแต่
โอเค
ช่วงนี้ราคามันแรงอยู่ครับ
ครับก็คือโอ้โหมันห่างกันประมาณเกือบ6 เท่าเลยนะถูกปะ
ใช่ใช่ครับผมถึงซื้อ AF มาเยอะครับเพื่อมาใช้เพาะบูอีกทีหนึ่ง
อ๋อ
AF ให้มันขยายพันธุ์กับบูได้
เอามันใช้เพาะกันด้วยเหรอเคมันผสมพันธุ์กันได้ด้วยเหรอครับ
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้โหนี่ผมบอกเลยว่าปรมาจารย์ไส้เดือนเนี่ยต้องปรึกษาไก่นะไอ้เรื่องสวนทั้งหมดนะครับไก่นี่เทพเจ้าไส้เดือน
คือ ผม
นอกจากไก่เพาะมาแล้วด้วยใช่ไหมครับไก่ยังแบบกินไส้เดือนเป็นอาหารด้วยใช่ไหม
ไปฟังมาเยอะเนอะ ใช่ครับ
<laughs> ไม่ใช่นะ
หุ่นก็จะออกมาแบบนี้ <laughs> ไม่ใช่แล้ว
ใช่คุณแนนนี่บอกว่า 2,000 นี้คือนิยมเลี้ยงใช่ไหมคะใช่ครับคุณแนนนี่ คุณแนนนี่น่ารักมากเลยนะครับผมแอบไปส่องเฟซคุณแนนนี่ด้วยเป็นอีแอบอยู่ นะครับก็ FC คุณแนนนี่นะครับก็ส่งความรักความปรารถนาดีให้นะ
อืม
ทีนี้เราต้องไปซื้อขี้วัวนม
ที่วัวนมครับ
นะครับขี้วัวนมเนี่ยหนึ่งกระสอบจะราคาประมาณ30 ถูกสุด50 บาทก็คือแพงสุด50 บาท
ครับอย่าให้มันเกินกว่านี้เลยครับผมไม่เจอนะมากแพงกว่านี้ แล้วก็ เอาแช่น้ำครับแค่นั้นเลยแช่น้ำ3 วัน
เอาขี้วัวแช่น้ำหรือเอาไส้เดือนแช่น้ำ
ขี้วัวแช่น้ำครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวให้มันถูกเดี๋ยวขี้ คนเลี้ยงแล้วตายนะครับคุณพ่อผมเลี้ยงแล้วตายเอาขี้วัวนมไปแช่น้ำ3 วัน
ครับเพราะว่าจะให้มันแบบมันคลายกรดของมันคลายแบบความร้อนของมันนะครับ
เพื่อ ให้คลาย ความร้อน ถูกไหม
ใช่ครับ
หลังจากนั้นเป็นยังไงต่อนะครับมีคนสนใจนะครับอสังหาเพื่อการเกษตร
เสร็จแล้วปุ๊บ ก็ใช้ได้เลยคือเอาเป็นให้เอาไปให้ไส้เดือนอยู่ได้เลยครับไส้เดือนเนี่ยแต่สำคัญคืออย่างของผมอ่ะผมจะเอา
ไส้เดือนหมดเลย
เป็นตะกร้าครับเพราะไส้เดือนมันชอบแบบที่โป่งๆแล้วผมจะใช้ขี้มันเลย ก็เลยต้องมีตะกร้า
คือมันจะมีตะกร้าใช่ไหมตะกร้าที่แบบว่า ร้าน20 บาทอ่ะ
ใช่ใช่ตะกร้าหวายครับผมใช้ขนาดที่ผมอ่ะพอยกไหว ก็ สัก เบอร์สามอะไรเงี้ยผมอ่ะแล้วก็
เดี๋ยวนะตะกร้าเบอร์3เดี๋ยวขอจดกันโอ้นี่เป็นประโยชน์มากเลยเนี่ย ให้ไปซื้อตะกร้าเบอร์3ใช่ไหมตะกร้าหวายเบอร์3
ครับ แล้วก็ใส่
ซื้อ
ใช่
ตะกร้าหวายนะครับ ร้าน20 บาท
ผมสั่งออนไลน์หมดเลยครับ
เบอร์ 3 เดี๋ยวนะไม่เป็นไรโหสั่งออนไลน์หมดเลย
อันนี้สิไม่รู้มีเปล่า
นี่เป็นธุรกิจใหม่นะฮะ โอ้ใช่เลยคุณแนนนี่บอกว่าการเลี้ยงกับ ขี้วัวนมนะครับ กระสอบราคา 30-50 โอ้คุณแนนนี่น่ารักจังเลย ทำไมน่ารักขนาดนี้นะครับเขียนสรุปให้ด้วย แช่น้ำ3 วันเพื่อให้ขี้วัวคลายความร้อนออกมาใช่ ใช่นะครับ
ใช่ใช่ครับ นั่นแหละครับแล้วก็ พออย่างนั้นแต่สำคัญคืออย่าให้มันไปโดนดินเลยนะไม่มันไม่งั้นอะมันจะหนีออกไปเลยครับไส้เดือนอะมันจะชัยออกไปเลย
อ้าว ก็คือตะกร้าหวายต้องไม่ต้องคือมันโปร่งแต่ว่าห้ามให้มีรู
อ่า มันโป่งครับแต่ว่าเวลาขี้ วางอยู่บนปูนอะไรเงี้ยอย่างผมมาวางอยู่บนปูน มันก็จะไม่ลงไปอะก็คือที่ลงมาจะเป็นขี้มันนะผมก็เก็บไปเอาไปปลูกผักอะไรเงี้ย
อ๋อมันมี
เข้าใจไหมครับ
มันสามารถขี้ออกมาได้ด้วย
ใช่ใช่ครับ
ครับ แล้วยังไงต่อ
แล้วก็แต่คืออย่าก็คืออันเนี้ยคือสำหรับผมอ่ะใช้เพื่อที่จะเอาขี้ไปใช้เลยครับเพื่อปลูกผักจะไม่เหมือนคนที่เขาเลี้ยงปกติคนที่เขาเลี้ยงปกติเขาจะใช้เป็นกะละมังครับแล้วเจาะรูนิดหน่อย
อ๋อ
แล้วก็เอา ขี้วัวเนี่ยครับขี้วัวนมใส่ในกะละมังเลยแล้วก็เอาไส้เดือนวางข้างบนแค่นี้ครับเรียบร้อยเลย
เดี๋ยวนะวิธีง่ายๆดีกว่าเมื่อกี้บอกอันนี้จบเลยวิธีง่ายๆนะครับก็คือ
ครับ
เอากระมังมาเอากระมังมา
กะละมังครับ ร้าน 20 บาทได้เลย
ใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วก็ใส่ขี้วัว ที่แบบหมักแล้ว 3 วัน
ครับจะเจาะต้องเจาะรูนะครับมันต้องเจาะรูให้น้ำผ่าน
เจาะรูด้วย รูใหญ่ไหม
ไม่ใหญ่ครับต้องเล็กเลยครับไม่
<laughs> โอเคนะ ไม่เป็นไร
ก็แต่ว่าไส้เดือนอ่ะมันจะไม่ออกไปตามรูนะครับ
อ่าแล้วขี้มันจะออกมาตามรูเหรอ
ครับ ขี้ของมัน ไม่ครับถ้าเกิดเป็นรูปแบบนี้ไม่ครับมันจะอยู่ข้างในหมดเลย ถ้าเป็นอันนี้คือเราจะเอาขี้ไปวิธีใช้ของตัวนี้คือเขาจะเอากระมังไปเนี่ยเทออกแล้วก็ร่อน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 จะเอาไส้เดือนไว้แล้วก็เอาขี้แยกกันครับอันนี้เป็นวิธีที่แบบเขาร่อนแยกได้เลย
อ๋อ อันนี้คือ แล้วเดี๋ยวนะผมขอทวนอีกทีโอ้โห